สภาทอล์ค
สนับสนุนโดย GS แบตเตอรี่แบตพลังอึด
ใครมาครับเนี่ยประธาน
แต่งตัวอย่างนี้
คนนี้ใครอ่ะ
เข้าใจว่าน่าจะเป็นคุณปนัดดีนะครับเห็นแค่ชุดก็ พอจะรู้แล้ว
อ๋อบุ๋มเหรอ เอาแล้วยายนั่นใครอะไรที่นั่งเหนือบุ๋มน่ะ นึกเพิ่งเห็นนะเนี่ย
ท่านประธานที่เคารพครับผมชวลิต
ยังไงครับ
จิตภักดีครับท่านประธานครับ ขออนุญาตท่านประธานสั้นๆครับ ผมขออนุญาตเปิดคณะกรรมาธิการจริยธรรมทางการเมืองพิจารณาเรื่องนี้ก่อนญัตติที่ได้ประชุมอยู่ในขณะนี้ครับท่านประธานครับ
ครับ
เพราะท่านผู้นำฝ่ายค้านของเรามี เบื้องลึกเบื้องหลังกับโฆษกเนี่ย ผมคิดว่ามันไปต่อไม่ได้ครับ มันเป็นความเคลือบแคลงสงสัยของทุกคนในสภาในขณะนี้ครับท่านประธานครับ
ท่านประธานครับ
ครับเป็นข้อเสนอที่ดีครับครับท่าน รองนายกรัฐมนตรีครับท่านพนมปีเจริญ
ในฐานะที่อยู่ในกรรมาธิการจริยธรรม เรียนน้อง ว่าในสองเวลาของท่านเสน่ห์เนี่ยกลางคืนท่านจะพูดอย่างหนึ่ง กลางวันจะพูดอีกอย่างหนึ่ง กลางวันเนี่ยไม่ใส่แว่น พอกลางคืนใส่แว่นเนี่ยเหมือนวุ้นเส้นมาก
เดี๋ยวต้องให้ท่านที่ปรึกษาก่อนนะเพราะว่าท่านเป็นผู้อาวุโสของสภาเรานะ
ขอบคุณครับท่านประธานที่เคารพครับ ผมโอเลี้ยงเชิญยิ้มครับที่ปรึกษารัฐบาลนะ จะมาพูดว่าใครใหญ่กว่ากันในนี้ไม่ได้ในสภาเลยครับ ทีหลังอย่าไปยุ่งกับเขาเพราะเดี๋ยวมันจะมีปัญหากันเข้าใจเปล่าครับผมไม่อยากคุยครับของผม ไม่อยากพูดนะ รับรองว่าใหญ่กว่าวุ้นเส้นแน่นอนครับท่านประธาน
นี่ ท่าน
สั้นๆครับขออนุญาตประท้วงแล้วประท้วงทั้งสภาทอล์กเลยครับ ด้วยเหตุผล2ประการครับ1เสียวมาก2เหมือนเกิน ขออนุญาตประท้วงประมาณนี้ครับท่าน
คนเรามันเหมือนกันได้นะครับ
ท่านครับ
ลุงป้อมใช้สิทธิ์อะไรครับ
เมื่อกี้นี้เขาพูดอะไรกันครับผมไม่ได้ยินเลย ผมไม่ได้ยินเลยครับเขาพูดอะไรกันไม่รู้ครับ
ลุงป้อมน่าจะฟื้นลำบากแล้วล่ะ
ท่านประธานนะนิดนึงฮะ คือพอคุยเรื่องใหญ่เรื่องเล็กผม หูตึงกันทั้งสภาแล้วตอนนี้ท่านประธาน คือทีแรกก็ไม่รู้ว่าใครใหญ่ใครเล็ก แต่ท่านวสุ ลุกขึ้นมาบอก ผมขอสั้นๆ ทีนี้เนี่ยต้องขอบคุณเพราะว่าตอนแรกเนี่ยไอ้เรื่องของการโกงผมเนี่ยไม่เห็นภาพท่านประธานว่า เงินตกใส่หอยหอยอ้านี่เป็นยังไง แต่คุยมาถึงตอนนี้เริ่มเห็นภาพแล้ว คือถ้าเกิดตะโกนกันแบบนี้ก็กัดหูกันเลยดีกว่า อะไรนะ นี่ไงมันตึงกันทั้งสภาแล้วเนี่ย ใช่ไหม
เราผ่านเรื่องหอยไปนานแล้วครับ
ฮะ
ไม่ควรจะเลี้ยวกลับมาที่หอยอีกครับ ครับ
คือ เอาไปรักษาหูหรือไปผ่าตัดอะไรบางอย่างออกก่อนจะดีไหมจะได้หูดีขึ้น
อะไรนะ
อะไรนะ
เดี๋ยวผมจะวินิจฉัยแล้วครับ
ครับ
ครับ
ท่านเพราะว่าเรื่องอย่างนี้มันไม่ควรเป็นเรื่องหลักในการอภิปรายในสภา เห็นไหมฮะคุณปนัดดีของเราเนี่ยท่านไม่ตอบโต้อะไรเลยเพราะว่า อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีครับท่านประธาน
ได้ไหมนิดเดียวค่ะ
ฮะ เดี๋ยวคุณช่อขอนิดเดียวนะ ไอ้ที่ว่าใหญ่ๆกันคุณช่อขอนิดเดียว
ฮะ อ๋อ
ไม่ได้ยินกับเขาด้วย
ท่านมาพูดได้ยังไงคะว่าใครใหญ่กว่ากันในขณะที่ดิฉันนั่งอยู่ตรงนี้ ดิฉันต้องใหญ่ที่สุดอยู่แล้วค่ะท่านประธานขอบพระคุณค่ะ
เดี๋ยว วินิจฉัยเพื่อที่จะให้ที่ประชุมไปต่อได้นะครับ คือใครจะเล็กจะใหญ่นี่ขึ้นอยู่กับกฎหมายให้อำนาจไว้ ก็เรียนเชิญท่านเสน่ห์อภิปรายต่อเลยครับ
ท่านประธานไม่น่าเชื่อนะผมแค่เปิดประเด็น คือมันนิดเดียวดีเราไปกันได้ขนาดนี้เลยท่านประธาน ฮะอะไรนะประธานพูดอะไรนะ คือ ผมไม่ยืนยันเพราะตั้งแต่ที่นะครับท่านเหยินบอกเนี่ยนะ แล้วปรากฏว่าท่านโอเลี้ยงทำฮะ
ผมว่าเวลานี้หูควรจะดีกันได้แล้วนะครับ
ไม่ มันไม่ใช่อะไม่มีประโยชน์ คือ อันนี้พูดตรงๆนะท่านประธานเราเนี่ยนะไอ้เรื่องการโกงเนี่ยมันเป็นมหากาพย์เยอะเหลือเกินหลายเรื่องเหลือเกินที่ผมบอกว่า ไอ้งบก่อสร้างมันเป็นช่องทางถูกไหมครับท่านประธานครับเราจะสร้างกันไม่หยุดอีกเหรอ แล้วท่านประธานเห็นไหมครับมันมีการก่อสร้างแล้วสร้างไม่เสร็จเป็นตึกร้างเนี่ยนะครับมูลค่านับหมื่นล้านนะครับใครรับผิดชอบบ้างครับ เห็นไหมฮะใครรับผิดชอบบ้างโอ้โห <coughs> หาผู้รับเหมาประมูลจะมาก่อสร้างทำไปได้สักจำนวนหนึ่งอยู่ๆก็ทิ้งงานไปครับท่านประธาน แล้วก็ไม่เสร็จทำไมอ่ะอ้าวงบก็บอกถูกใช้ไปแล้วด้วยนะไม่รู้จะไปอะไรเดี๋ยวก็ของบสร้างใหม่ สร้างใหม่ไปเรื่อยๆไอ้ของเก่ายังไม่เสร็จเลยท่านประธาน ถามจริงๆว่าใครมันโกงมันต้องหาทางลงโทษไอ้พวกนี้ครับ บริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างที่มาหากินกับภาครัฐมาประมูลงานภาครัฐเนี่ยต้องตรวจสอบ ไม่ใช่ว่าเนี่ยไปก่ออุบัติเหตุไปทำอะไรต่างๆตกขึ้นมาถนนพระรามสองได้กี่รายแล้วท่านประธานดูสิ7 ชั่วโคตรวันนี้ต้องต่อยโคตรหนึ่งมาอย่างน้อยท่านประธานยังไม่เสร็จเลยท่านประธาน
น่าจะเป็น8แล้ว
น่าจะเป็น8 ชั่วโคตร ถูกไหมฮะมันจะยิงท่าไหนกันนะครับ นะขอโทษนะฮะท่านประธานไอ้บริษัทที่ทำเรื่องอะไรเนี่ยบอกว่าอะไรจะลงสมุดพก ขอโทษทีวันนี้สมุดไม่มีให้พกเพราะสมุดพกยังไม่ออกมาเลยครับท่านประธานครับ ทำไมมันล่าช้าขนาดนี้ครับ มันต้องเร่งมันต้องจัดการไอ้บริษัทเนี่ยเขาเรียกว่าต้องเข้าบัญชีดำคือแบ็คลิสต์ ถูกไหมฮะท่านประธานปรากฏว่าพอเข้าบัญชีดำบอกว่าเข้ามานะมันก็เปลี่ยนจดทะเบียนใหม่ครับท่านประธานเปลี่ยนชื่ออะไรต่างเข้ามาถูกไหมครับ แล้วเดี๋ยวนี้มีรูปแบบของการขอโทษดีนะเข้ามารับงานอีกนอกจากขอโทษมีประวัติว่าเคยก่อสร้างอะไรมามากมายแล้วท่านประธานนะนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นมีขนาดของงานที่ได้รับว่ามูลค่าเท่าไหร่ที่ทำมา เดี๋ยวนี้มันมีวิธีการทำเขาเรียกบริษัทร่วมค้าหรือ joint venture ครับ ผู้ที่เป็นบริษัทใหญ่ทั้งหลายพอใหญ่ปั๊บก็จะมีลูกเล็กๆเข้ามาจอยด้วยเข้ามาจอยด้วยเห็นไหมฮะเสร็จแล้วพวกใหญ่ก็ทำหน้าที่หางานพอถึงว่าจริงไอ้เล็กมันเป็นตัวทำ เป็นตัวทำก็คือทำเงินเข้ามันเองครับท่านประธานครับ ไอ้บริษัทใหญ่ก็เลยมีหน้าที่ไปหางานแล้วก็ชวนคนนู้นมาจอยคนนี้มาจอยท่านประธานครับ จอยอะไรฮะเจี๊ยนี่ครับท่านประธานครับ
อ๋อเป็นเจี๊ยเวนเจอร์
จะมาเป็นเจี๊ยเวนเจอร์มาเจอกันอะไรฮะท่านประธาน มันต้องแก้ไขมันต้องจัดการมันต้องมีความเด็ดขาดตรงนี้ เพราะฉะนั้นมันโกงกันอย่างนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือขอโทษนะฮะนอกจากกระบวนการการโกงแบบนี้แล้วการตั้งงบประมาณ วันนี้ก็ตั้งใครได้เท่าไหร่ก็ปีต่อไปก็บวกขึ้นไปบวกขึ้นไปมันก็บานทะโร่กันไปหมดไม่รู้ว่าต้องการหรือไม่ต้องการเอางบมาใช้มาผลาญกันพอถึงเวลาปลายปลายปีงบประมาณเงินเหลือก็ไปผลาญเงินให้ท่านประธาน ไปดูงานต่างประเทศไปอบรมไปสัมมนาไปใช่ไหมฮะ มันต้องการมันต้องใช้จริงหรือเปล่าถูกไหมครับเงินถูกผลาญไปหมดเปล่าเปล่าเปล่า ไม่โกงก็เหมือนโกงเพราะอะไรงบเหล่านี้มันควรจะถูกไปพัฒนาประเทศ ไอ้เงิน 3-4 หมื่นล้านที่มาสร้างตึกเนี่ยเอาไปสร้างโรงพยาบาลเอาไปสร้างโรงเรียนหรือไปพัฒนาระบบพวกนี้ยังได้ประโยชน์มากกว่าครับท่านประธานครับ แต่ปรากฏไอ้ของจำเป็นดันไปเปิดรับบริจาคครับ โรงพยาบาลเนี่ยมันต้องการงบเข้าไปสร้างเพราะว่าวันนี้ในภาคประชาชนเนี่ยเราต้องการโรงพยาบาลนี่เข้าคิวอย่างนี้แม่ดาราใช่ไหมเราจะไปโรงพยาบาลไปกันตั้งแต่ตี 4 ตี 5แล้วไปเจอหมอเนี่ยนะครับประมาณใกล้ 5 โมงเย็นเจอหมอ5 นาทีท่านประธาน
ไปรอกี่ชั่วโมงอะครับ
รอต้องดูดินับเวลาสินะฮะแต่แม่ดาราไม่สบายอ่ะแกหลับตั้งแต่คิวแรกเลยใช่ไหม แกก็หลับไปรอไปเรื่อยถูกไหมครับ แกไม่คิดอะไรเพราะแกไม่ก็อยากเคลื่อนที่อยู่แล้วท่านประธานถูกไหมครับ
แล้วใครจะเลื่อนรองเท้าให้แกล่ะครับ
ตื่นขึ้นมาใส่ผิดข้างนี่ด้วยเดี๋ยวเอากลับมาบ้าน เอ๊ะทำไมกูได้ลายเปลี่ยนวะเขาว่านะ ไปได้ของใครมาก็ไม่รู้ท่านประธานหูตาก็ไม่ค่อยจะดีไม่แน่ใจ ใส่ผิดข้างกลับมาบ้านเนี่ยนะ แล้วก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปหาอีกเดี๋ยวไปได้อีกข้างหนึ่งมานะครับ ทุกวันนี้ที่บ้านไอ้รองเท้าไม่เหมือนกันเลยนะท่านประธานครับไม่น่าเชื่อ โรงพยาบาลกับอะไรก็ไม่พอแล้วมันจะไปสร้างไอ้ตึกสร้างโอ้โหแล้วอยู่กันเนี่ยนะท่านประธาน อยู่กันไปโอ้โหระดับท่านประธานระดับผู้อำนวยการเรามีต้องมีทั้งชั้นหนึ่งเลย
2แถมสเปรย์ล็อกเมคอัพ1ส่งฟรี รีบกดเลยทุกคนติ๊ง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 
ท่านประธานครับ
ยังไงครับ
ประท้วงครับทำอย่างนี้ได้เหรอเดี๋ยวผมเอาเลือดหมูเจกจุนมาขายในสภาบ้างนะ
สภาทอล์ค